วันนี้นะเราอาจจะเคยเห็นผู้สมัครสสคนหนึ่งซึ่งก็เหมือนเขาถุยน้ำลายขึ้นฟ้าลงตัวเองอ่ะเพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาไม่ลงเล่นการเมืองสุดท้ายเขาก็เล่นการเมืองแล้วก็สอบตก ประเด็นสำคัญอ่ะเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้สสเนี่ยเขาจะเอามีดปาดฆ่าตัวเองตายคอตัวเองตาย
เอามาครับผมได้เป็นสสมาพนันตัดคอตัวเองกันไหม
วันนี้เรามาคุยกับวิญญาณเขาเพราะวิญญาณของนี้ได้ตายไปแล้วได้เกิดความเฮี้ยนมากเฮี้ยนยังไงครับมาเสือกเรื่องผมอีกแล้วคือผมบอกก่อนว่าผมไม่เคยมีประเด็นกับผู้ชายคนนี้เลยเพราะผมไม่เคยให้ให้ราคาคนประเภทนี้อยู่แล้วนี่เรากำลังคุยกับวิญญาณนะครับถือว่าเฮี้ยนมากนะครับเพราะเขาได้ฆ่าตัวตายหลังจากที่เขาสอบสสไม่ได้นะในคลิปเขาหาว่าผมเนี่ยไปตัดต้นว่าเขาว่าไอ้ปาไปตัดต้นว่า ผมบอกแล้วว่าดีนะครับที่บุคคลคนนี้ไม่ได้เป็นสสถ้าเป็นสสเนี่ยคงจะกลางหน้าดูครับกลางไงครับสอนคนนะต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นนั้น
สวัสดีครับผมหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับปักอะไร ถุยไอ้เหี้ยกูนึกว่าตุ๊กตาลิงถ้าผมต้องมายืนบนหลังรถกระบะแล้วก็ยืนพนมมือป้ายบวนคนเดินแจกไปแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านกับผมหมายเลขหนึ่งโคตรกระจอกกูไม่เป็นหรอกกูอายแท้แล้วกูบอกให้ผมเห็นแล้วผมอายสมเพชโคตรกระจอกโคตรกระจอก
อ่านหนังสือต้องอ่านให้ครบทุกตัวนี่แหละครับเขาเรียกว่าไอ้พวกอ่านหนังสือบรรทัดเดียวไม่รู้หารู้เหวเลยเลยว่าที่ผมไปตัดน่ะเพราะอะไรผมอยากจะฝากบอกมันว่าทำไมมึงไม่น่าไปนั่งเฝ้าวะไอ้ตอนลมพัดเนี่ยไอ้ต้นไม้ต้นจะได้ลมทับให้มึงตายหาที่คือเสือกทุกอย่างเสือกแบบไม่รู้หารู้เหวเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ต้นนั้นถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยจะรู้เลยว่าผมเป็นคนบอกว่าอย่าไปตัดมันไม่ดีเราอาจจะย้ายไปที่ทำเนียบกันหรือรัฐสภานู่นผมก็ออกรายการที่โหนกระแสมาแล้วก็สัมภาษณ์นักข่าวแต่นักข่าวก็ไม่ได้ตัดลงหรอกที่ว่าใจผมที่ทำเนียบอ่ะเพราะกลัวเป็นประเด็นเรื่องการเมืองเข้าใจไหมแต่ทีเนี้ยผมก็นัดกับเจ้าหน้าที่กรมชลประทานกับกระทรวงทรัพยากรว่าเราจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นยังไงไอ้ผมก็ไปแล้วก็เห็นแล้วว่าต้นว่าต้นนี้มันโดนตัดเกือบขาดซึ่งเราก็คุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตรงนั้นว่าท่านบอกว่าถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยกลัวว่าใครจะมาเล่นบริเวณนั้นแล้วต้นว่าต้นนี้มันเกิดล้มทับพอตายแล้วจะเป็นประเด็นใหญ่เดี๋ยวจะเป็นประเด็นว่าเห็นไหมพอห่วงต้นไม้ไว้แล้วมันล้มทับคนเพราะต้นไม้ต้นนี้มันโดนลักตัดแต่มันตัดไว้ขาดแต่มันเกือบขาดแล้วซึ่งผมก็ได้ลงพื้นที่เราก็ปรึกษากันสุดท้ายแล้วก็ออกแต่ไอ้เปรตเนี่ยก็เรียกว่าไอ้เปรตเนี่ยไม่ดูรู้อะไรมาตาเรือเลยเสือก็ด่าผมก็มาว่าผมว่าเขานี่เป็นคนรักต้นไม้นะเสียดายต้นไม้นอนคิดโอ้ยบ้ามึงไม่รู้หารู้เหวเลยแต่อยากจะเสือกทีหลังนะที่เคยสอนเขาว่าอ่านหนังสือต้องอ่านทุกบรรทัดไม่ได้อ่านแค่บรรทัดเดียวหรืออ่านแค่หัวข้อแล้วมาตีโจทย์ตีโจทย์ยังไม่แตกเลยนะเราเห็นคลิปไหมฮะดูคลิปเขา
วันนั้นไอ้หมอปลานะแม่งไอ้เหี้ยโค่นต้นว่าทิ้งกูละโคตรเสียดายน้ำตาไหลเลยนะไอ้เหี้ย ต้นว่ามันอยู่ไม่ได้ดีไปโค่นมันทิ้งเพราะอะไรเพราะไอ้มนุษย์จังไรไปกราบไหว้ไปเจอมีผีมีเสือก็ปล่อยแม่งไว้มึงจะโง่ควายก็ช่างมันไปโค่นทิ้งทำไมแค่ห้ามคนไปกราบไหว้ล้อมรั้วไม่ไม่ต้องคนไปยุ่งกับมันไปโค่นต้นไม้ทิ้งมันน่าเสียดายมันก็จะโตขนาดอย่างน้อยต้นว่านั้นก็เป็นที่อยู่ของนกเป็นแหล่งอาหารให้นกไปโค่นทิ้งก็ได้อะไรขึ้นมาโค่นทิ้งมาแล้วเพราะคนถือไปงมงาย ต้นไม้กูผิดอะไรไอสัตว์มาโค่นกูอยู่ดีๆกูก็ซวยเพราะมึงมนุษย์ทั้งนั้นเลยเอาความซวยมาให้กูกูเลยถูกโค่นเพราะมีไอ้มนุษย์โง่ๆนี่แหละคือมนุษย์นี่แม่งเหี้ยจริงๆเลยนะให้หมอปลาเยี่ยวรถให้ดูก็ได้ไม่ต้องโค่นเนี่ยถ้าผีมีจริงมันก็ต้องหักคอหมอปลาใช่ไหมไม่จำเป็นต้องโค่นเลยให้หมอปลาเอาขี้ไปทาต้นไม้ก็ได้เอาอย่างน้อยถึงบอกผมว่าเสียดายมากเลยต้นว่าต้นนั้นนะ คิดถึงเนี่ยบางทีนอนไม่หลับเลยผมเป็นคนรักต้นไม้นะ
ไอ้ห่าลากอยากจะอยากจะรู้เกินว่าโควต้าของมึงหมดแล้วใช่ไหมสงสัยโควต้าหมดเลยอ่านแค่หัวข้อข่าวแม่งเสือกสอนคนอื่นเขาไปมั่วซั่วหมดต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นนะแล้วจำได้ไหมไอ้ข่าวนั้นอ่ะโอ้ยผมไม่เล่นการเมืองหรอก
ดีครับผมหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับปักอะไร
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าตุ๊กตาลิงเห็นแล้วผมอายสมเพช
ไปเล่นทำไมการเมืองต้องยกมือไหว้ครับไหว้ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าเหมือนลิงตุกลางนู่นสุดท้ายมึงเป็นไงมึงก็มาเล่นเอง
ดีครับดีครับ
ไอ้หาสอนเขาไปทั่วตัวเองกลับมาทำตัวเองฮะแล้วพอไปไปตัดต้นไม้ก็นี่ไงเสือกทีหลังนะมึงไปนอนอยู่ใต้โคนต้นไม้ลุงจะตัดให้ไอ้ต้นว่านะนะเสือกลุกยาแต่ก่อนขอโทษนะชอบไลฟ์สดเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตอนนี้หาเรื่องกับเจ้าหน้าที่ลำบากนี่หาเรื่องกับชาวบ้านแล้วคือคนประเภทนี้บอกแล้วดีแต่สอนคนไม่เคยลงมือทำหรอกคืออะไรความคิดมึงต้องใหญ่ความคิดมึงต้องถูกเหรอฮะเบอร์โทรก็มีนะไม่เห็นโทรมาเลยอะนักเลงเหลือเกินนักเลงทางโซเชียลเหลือเกินแม่ผมเอ่ยชื่อถึงบุคคลคนนี้ขนผมลุกวาบเลย
มันเป็นไงอะหมอ
เจ็บขี้ กูเจ็บขี้กูไม่ได้กลัวมึง ไอ้หาลากนึกว่ามึงนี่เป็นเจ้าพ่อเหลือเกินนะมีคนติดตามเยอะลงสสเป็นไงคุยไปเหลือเกิน
คะแนนปาร์ตี้ลิสต์แปดหมื่นคะแนนก็ได้แล้วกูเบอร์สองไอ้เหี้ยไม่เลือกก็เลือกมึงคนเลือกกูมีเยอะเอาเปล่าว่ากูได้รับเลือกตั้งแน่เอาเปล่าคนละนิ้วเอาเปล่า
ไม่ได้กูจะฆ่าตัวตายเปล่านะอย่าโกรธนะนี่ผมคุยกับวิญญาณนะครับผมคุยกับวิญญาณได้เปรตตัวนี้อยู่เพราะตัวจริงๆมันตายหาไปแล้วตั้งแต่มันสอบตกทศ
ถ้าผมสอบตกผมจะตัดคอตัวเอง
เฉลี่ยหมดอุ้ยต้องได้สสถ้าผมไม่ได้เว้ยผมผูกคอตายเฮ้ยผมปาดคอตายเลยตายจริงครับผมไม่เล่นหรอกการเมืองสุดท้ายมาเล่นมันกลืนน้ำลายตัวเอง
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านกับผมหมายเลขหนึ่ง
ทำไมแดกกาแฟตัวเองเยอะเหรอหรือว่าขายไม่ดีเลยมาเลยมาทำช่องเพื่อคนติดตามทีหลังนะคิดจะเป็นไลฟ์โค้ชเหรอสอนตัวเองก็เถอะไม่ได้ไปสอนคนอื่นก็หรอกสอนพร่ำๆนะสอนตัวเองก็เถอะเอาตัวเองให้รอดเถอะไม่ต้องไปนั่งสอนคนอื่นก็หรอกแค่ตัวเองยังไม่รอดเลยแค่อ่านหนังสือนี่แหละไปดูข่าวเสียใหม่นะไปดูข่าวเสียใหม่คงจะคิดว่าแม่งด่าคนอื่นเขาทั่วไม่มีใครตอบโต้มึงด่าผิดคนแล้วแหละมึงด่าผิดคนแล้วถ้าขอโทษนะถ้าตัวกูผิดนะพูดกูด้วยถ้าตัวกูผิดนะกูยอมรับแต่นี่ป่าเราทำเพื่ออะไรครับเพื่อความปลอดภัยของคนบริเวณนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองฮะ ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราคุยกันก่อนแล้วว่ามันเกิดจากตรงนี้นี่แหละเขาว่าเสือกแต่เสือกผิดวิธีเสือกผิดประเภทและไอ้ท่าลิงของมึงอ่ะที่ยกมือไหว้คนน่ะ
ดีครับผมหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่ง
ได้มากี่คะแนนน่ะ
ถุยไอ้เหี้ยกูนึกว่าตุ๊กตาลิง
นะเดี๋ยวคราวหน้ามึงลงอีกนะสสเนี่ยแล้วกูจะไปช่วยช่วยกลางฝั่งตรงข้ามแต่ว่าไม่ช่วยมึงหรอก ขนาดไม่ได้เป็นสสเลยมึงกลางขนาดนี้อ่ะถ้ามึงเป็นสสมึงไม่กลางแย่เหรอไอ้หากสองขานะแต่เดินขับถนนเลยมึงนะนักเลงเหลือเกินโอ้โหกูว่าคนลุกเลยคนลุกคนพองแหม คงจะดีแต่ด่าคนอื่นเขานะรู้ทุกอย่างไม่รู้อย่างเดียวทำไมถึงไม่มีคนกาคะแนนให้ ฮะ ก็มึงเป็นแบบนี้ไง เสือกไปไม่รู้วิธีเลยเมื่อก่อนน่ะบุคคลคนนี้เออมันมีคนชื่นชอบเขานะวิธีความคิดเขาอะแต่พอถึงเวลาความคิดที่ที่เขาสอนคนอะเขาทำตัวเองไม่ได้ก็บอกแล้วเลิกสอนคนเถอะหัดมาทำตัวเองบ้างเถอะก่อนที่จะด่าผมนะนะไปดูก่อนว่าที่ไปด่าน่ะมันใช่เรื่องไหมคือบอกไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับใครหรอกแต่เสือกเรื่องผมก่อนไงผมไม่เคยพูดถึงผู้ชายคนนี้นะแล้วไม่เอ่ยชื่อด้วยไอ้เปรตเนี่ยเหม็นขี้ฟ้าเอ่ยชื่อแล้วเจ็บท้องขี้มันน่ะกาแฟที่มึงขายอ่ะอย่าแดกเยอะพอแดกเยอะแล้วเสือกเรื่องของชาวบ้าน เอฟ ซี ฟังนะไอ้กาแฟยี่ห้อของมันอ่ะเหลือชื่อใครนะอย่าแดกเยอะนะกาแฟยี่ห้อเนี้ยพอแดกเยอะตัวเองฉลาดอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นโง่ความคิดตัวเองยิ่งใหญ่นะมึงไปขายเครื่องบดกาแฟขายกาแฟก็มึงต่อเถอะนะไม่รู้จะกัดกับใครแล้วช่วงนี้มันกัดกับกูซะแล้วบ้าบอคอแตกวันวันหนึ่งต้องมาเจอเรื่องไอ้คนอิจฉาริษยานี่เยอะเกินไม่รู้หารู้เหวอะไรเลยนะกาแฟสงสงสัยกาแฟช็อกมึงท่าช็อตช็อตแล้วช่วงโควิดเป็นไงกาแฟขายดีไหมหรือขายไม่ดีเลยเลยต้องมานั่งทำเปิดช่องวิวิวิเคราะห์วิเคราะห์ข่าวมึงวิเคราะห์ข่าวนี้มึงวิเคราะห์ตัวเองเถอะวิเคราะห์ตัวเองก่อนเถอะว่าทำไมถึงสอบตกและคราวหน้าว่าทำไมถึงจะได้สสฮะเคยพูดอะไรไว้อะไม่เห็นรักษาคำพูดได้สักอย่างขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นสสนะมึงขนาดนี้ต้องใสถ้ามึงได้เป็นสสเนี่ยกูเนี่ยจะต้องขุดขุดรูอยู่มั้งท่าทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมองรู้แล้วทำด้วยฝางหูฝางตามึงเนี่ยแล้วบอกว่ารักต้นไม้ ขอโทษนะมึงมาดูกูดิ ว่ากูเพาะต้นไม้ไว้อะแล้วกูปลูกต้นไม้ไว้ขนาดไหนอะฮะมาดูกูดิอย่าดีแต่บอกว่าตัวเองรักต้นไม้แล้วเคยปลูกต้นไม้ไหมอะปลูกไปปลูกไปกี่ต้นแล้ววะตั้งแต่เกิดมาฮะ มาดูกูนี่นะกูไม่รู้มึงอายุเท่าไหร่อ่ะผมบอกแล้วคนใหญ่บางคนน่ะดีแค่อายุดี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 แต่สอนคนแต่สอนตัวเองไม่ได้ผมนับถือคนผมไม่ดูที่อายุหรอกนะผมดูที่เขาปฏิบัติตัวแต่อยากให้หมอปลาไม่หลุหลังขึ้นกูเปล่าอย่าคิดว่าอายุมากกว่าการศึกษาสูงกว่าจะสอนใครได้ดีกว่าแค่สอนตัวเองตัวเองยังทำไม่ได้เลยผมนึกผมนับถือคนที่การกระทำคนไม่นับถือว่าบุคคลคนนั้นจะจบอะไรมาแต่มีหน้าที่การงานอะไรเปล่าเพราะตรงนั้นน่ะเสียเวลาเพราะอย่างวุฒิก็ไอคนเนี้ยเขาว่าเขาเขาเขาไปเรียนไปยังต่างประเทศมาแล้วก็บอกแล้ววุฒิการศึกษาต่างๆอาชีพหน้าที่การงานน่ะตรงนั้นน่ะมันเชื่อกันไม่ได้หรอก ดูที่การกระทำคนนี่มันสำคัญฝ่านะหยุดพร่ำเถอะกาแฟแดกน้อยๆอย่าแดกเยอะแดกน้ำเยอะๆจะได้ฉลาดแล้วไม่ต้องไปเสือกเรื่องของชาวบ้านหางานหาการทำเยอะๆเรื่องชาวบ้านเสือกไม่ได้เงินเดือนหรอกแต่นี่เสือกจะจะเกาะมากไม่รู้อะไรเลยทั้งๆที่คลิปเนี่ยมันก็ผ่านไปหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วมั้งผมเพิ่งดูได้สองเมื่อวานเนี่ยเพราะมึงมันมันเพิ่งปล่อยลงโซเชียลได้วันหนึ่งเพื่อจะเยอะเรียกยอดอะไรของมันผมไม่รู้นะบอกว่าตัวเองรักต้นไม้อยากรู้มึงเกิดมามึงปลูกต้นไม้ไปกี่ต้นเนี่ยลองถ่ายดูเลยเนี่ยฮะ อย่างกูไม่ต้องพูดนะปลูกไปกี่ต้นอ่ะกูปลูกเยอะว่างๆกูพอต้นไม้ปลูกอ่ะ เข้าใจไหม แหมปากพูดอยากจะเป็นไลฟ์โค้ชเป็นไลฟ์โค้ชแหมสอนตัวเองนะ ว่าอย่าเสือกเรื่องของชาวบ้านเสือกเรื่องของชาวบ้านเงินเดือนไม่ได้หรอกนะ เข้าใจไหม ที่พูดมาเนี่ย ที่ต้องมาอธิบายเนี่ยเพราะผมกลัวคุณไงกลัวมากกลัวจนขนลุกกลัวนะเนี่ยขนาดพูดอยู่เนี่ยขนลุกตลอดเลยพอได้เวลาขี้พูดก่อนจะขี้ไงพอพูดเสร็จแล้วก็ขี้ออกให้หมดแหมนักเลงเหลือเกินด่าคนนู้นด่าคนนี้สอนคนนู้นสอนคนนี้ สอนตัวเองก่อนเถอะเคยพูดอะไรไว้อะทำมั่ง เอฟ ซี ผมไปนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับพักอะไร
ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเด็กกาแฟก่อนเปลี่ยนเสียงเรื่องของของชาวบ้านต่อสวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถุยไอ้เหี้ยกูนึกว่าตุ๊กตาลิง
ไปก่อนนะ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านกับผมหมายเลขหนึ่ง
ทุกคน เสือเรื่องของชาวบ้านก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงนี้เงียบในโซเชียลหน่อยปลุกกระแสนิดหนึ่งเกาะเขานิดหน่อยหน่อยนะสวัสดีครับสวัสดีครับเขาหน้าลงอีกนะครับ Why
กูบอกมึงอีกทีให้มึงได้ก่อนแล้วค่อยคุยเว้ยไอสัตว์คะแนนปาร์ตี้ลิสต์แปดหมื่นคะแนนก็ได้แล้วคนหนึ่งกูเบอร์สองไอ้เหี้ย
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านกับผมหมายเลขหนึ่ง
ถ้ากูสอบตกไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์กูไม่น่าได้เล่นหรอกการเมืองไอ้เหี้ยจะบอกให้แสนหกหมื่นคะแนนกูก็ได้แล้ว จากทั่วประเทศจากทั่วประเทศ